สวัสดีค่ะ วันนี้ กาเด้นทรี Channel เราจะพามาอัปเดตบ้านเมือง ริมตลิ่งแม่น้ำโขงเนาะจังหวัดหนองคายเรา เราจะพามาดูสถานการณ์น้ำเนาะสถานการณ์น้ำแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงนะวันนี้นะคะ นี่โซเฟอร์เราคนเดิมอ้วนๆเหมือนเดิม
ออกจากเมืองจีนมาเลย ในรอบหกเดือนเฮ็ดคลิปอีกคลิปหนึ่ง
หกเดือนอะไรพี่โทนเพิ่งเดือนเดียวเองนิสัยไม่ดี
เต็บปลูกเขาพุ่นเนาะ
นี่นะคะ นี่ทางเข้าถนนคนเดิน จุดที่เราเคยมาขายของทุกวันเสาร์เนาะเราวันนี้เราจะไปอัปเดตที่วัดนี่นะคะ ดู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 เห็นไหมบ้านที่เขาเตรียม เตรียมต่อสู้กับแม่น้ำโขงนะคะ เตรียมกระสอบทราย บ้านที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองแล้วก็ติดติดแม่น้ำโขงนะคะ เตรียมรอรับสถานการณ์น้องน้ำเนาะ
ก่อนก็การใช้ยาจะปล่อยนะ
ไม่
เขาว่ามันจะขึ้นประมาณมิดหนึ่งเหมือนกัน
เหรอขึ้นจาก
ขึ้นจากเดิม
อ๋อ
การใช้ยาแจกมาเสีย
นี่นะคะ บางบ้านเนาะบางบ้านก็เตรียม บางบ้านก็ยังไม่ได้เตรียมนะคะนี่มีบ้านนั้นเตรียมแต่ว่าตรงเลนถนนเลนใหญ่อะเขาเตรียมกันเยอะเลยเนาะ
ต่ำนี่
อ้าวเหรอ เลนเลนฝั่งฝั่งทางนี้นะคะ
กลางเมืองต่ำ
เออกลางเมืองอะแต่ว่าตรงตรงนี้
ไปมันหมอมันมันไปน้ำคลองน้ำไง
อ๋อ
คลองน้ำเสียนะเขาปาดเข้ากันเดี๋ยวเบิดอะไรให้ท่วมมันก็บ่ท่วมหรอกถ้ามันบ่ให้เขาคลองน้ำนะ
เออ
หนึ่งกระท่วมย้อนฝนตกแห้งคือน้ำออกบ่ได้เด้
อ๋อ น้ำรอระบาย
ค้างน้ำจะคลองไว้ก็ต้องสูบทีมมานี่คือสูบน้ำเข้าคลองเอเนี่แหละคือสูบน้ำในเมืองออกทีมไปแม่น้ำโขงนะ
อ่า เออ อืม
เขาปิดประตูน้ำบ่ได้เด้
อืม ตรงนี้
แค่หมดปิดถ่วมมาแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นตลาดท่าเสด็จเนาะ นี่นะคะ ทางเข้าตลาดท่าเสด็จ
แต่ว่าเมืองนั้นซีเชียงใหม่ท่วมมันซีเชียงใหม่หล่นแล้วนะ
สีเชียงใหม่ ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไล่มาจากอำเภอเมืองเนาะว่าสถานการณ์น้ำโขงที่อำเภอเมืองอยู่ระดับไหนแล้วก็เออเราไปอำเภออะไรอีกอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่เนาะไล่ไปทางขึ้นทางเหนือนะคะไล่ไปทางขึ้นทางสังคมเนาะดูสถานการณ์แม่น้ำ
เพราะว่า ซีเชียงใหม่มันต่ำกว่าหมู
อ้าวเหรอ
ตะลิงมันต่ำมั้ง
อ๋ออันนี้ก็
อันนี้เขาว่าขันบ่มี
เมืองโบราณ
ถ้าเป็นอิหยังก็คือมันเป็นขั้นดินขั้นคู่ใหม่นะขั้นเก่าสวมแล้วครับว่ะขั้นเดิมสมัยก่อนนะ
อืม นี่สถานการณ์
อันนี้เข้าเข้าเขาเสียบ
ไม่เราไปอีกเราไปอีกเราไปอีก
วัด
อันนี้วัดอ่าใช่ใช่อันนี้ก็เป็นถนนที่เป็นมีบ้านโบราณบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่น้ำโขงดีกว่า
ลำดวนอยู่ เมืองเก่าเนาะ
เออเมือง
เสียเมืองเก่าเนาะ
ทำเป็นเหมือนเชียงคานได้เลยนะนี่
อันนี้มันกลางเมืองสมัยโบราณ
เขาเรียกว่าถนน
เจ็ดกลางเมืองเส้นเมืองหนองคายเลยเหรอไป
เอ่อถนนเมืองหนองคาย
ยุค
ยุคแรกๆนี่นี่บ้านเก๋อะดูดิ
ยุคยุค
เก๋อะ
สาวสามสิบปีก่อน สี่ห้าสิบปีก่อน
อืม
มันไกลเลย
เอ้ย ปาไปขึ้นเรือปะ
อ๋อฟังเล่าเขามันทัวร์ระบบประกัน
ยังประกันมันต้องรอต้องไปฝั่งสีเชียงใหม่นู่นนะคะฝั่งลาวเนาะ ดูเรือโอ้น่ารักจังเลย
โอ้ยอีกโดนในเมือง
ไหน
โอ้แต่ว่ามันก็จิ
ใกล้แล้วมากแล้วนะดู
มันก็จิร่นกับท่อมันไม่ได้ท่วมนี่นะ
ไหนท่อมันอยู่ไหนเธอมองเห็นท่อไหม
มันก็อยู่ใต้แล้วบนระดับเท่านั้น
ไหนไหนไหนนี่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 
คุณเด้ไปลงบันได
ไหนบันได
ข้างหลัง
อ๋อเออใช่ใช่ใช่นี่นะคะ
ก็กันน้ำเรือ
อันนี้ก็เป็นแลนด์มาร์กเนาะก็คือ พระใหญ่ไหนล่ะเฮ้ยทำไมโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเรามองไม่เห็น นู่นนะคะพระ พระองค์ใหญ่ๆนี่นะคะ
มันลงหลายแล้ว
แล้วก็ พระธาตุไอ้อะไรนะพญานาค ไปลงไปเดินไปเดินดูปะไหนอะไร เธอชี้โบชี้เบอะไร
ลงหลายแล้ว มันลงหลายแล้วนะ
เหรอ
เมื่อกี้มันถ่วมพวกใหม่ เห็นบอกขาบคุณน่ะ
เออ
นี่มันลงใหม่ๆเลย ยังเปียกๆเลย
เออโคลนยังมีรอยคนเดินด้วยมีรอยเท้าคนด้วย
แค่ว่าเพิ่งลงเหมือนนี่
ฮะ
ยังเปียกๆเลยถ้าลงแต่ว่าอันต่อแหง
เออ มีรอยขี้ตมเนี่ยเหรอ
แมนคิดว่ามันเปียกๆอยู่นะ
เออเราไปดูดีกว่าปะลงไปข้างล่างนี่ปะ
ลงไปลงไว้เขากันไว้
เอ้าเขาไม่ให้ลงเออเขากั้นไว้รอดมันอันตราย
เพื่อเขาเนาะ
อืม รถเราเดินไปไม่ได้เขาเปิดเพลง เพลงจีนไม่คงไม่มีลิขสิทธิ์ไหมล่ะ มีคนไปตกปลาด้วย
ไปวัดไม่ใช่เลยไป
ปะ เราไปดูตรงอื่นปะนี่นะคะบรรยากาศเนาะจุดที่อันนี้วัดลำดวนนะคะที่มีพญานาคสองตัวเป็นสัญลักษณ์เนาะแล้วก็ทำ คันเขาเรียกอะไรเหรอ ตรงที่เรายืนอยู่นี่
กันตะลิง
เป็นเป็นเหมือนกับที่เขาทำเพิ่มนะคะกันกันแม่น้ำโขงเนาะแล้วก็เป็น
เฮ็ดไหม สมัยก่อนอย่าพูด
ให้คน มาออกกำลังกายได้
เป็นร้านจัดสรรงาน ร้านจัดงาน
ออกกำลังกายเออ
ไปพญานาค แต่ก่อนมันจะหอดนี้
ใช่ใช่นี่
สมัยก่อน
ไหนไหนไหนชี้ใหม่ซิ
ตะลิงมันหอดอยู่นี่
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนู้น
ฮะบอกนี่มันจะรถสมัยก่อน
ตรง ก็มันมีแค่ตรงจอดรถอะเมื่อก่อนเนี้ยนี่นี่นี่
อันนี้เป็นหมองอันนี้
ตรงนี้เลย อ่ะ
หมองย่างอันนี้เป็น เป็นกระแพงปูนสมัยก่อนดิ
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้เหรอกำแพงปูนนี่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  รอยปูนเก่านี่
ห้องน้ำ
ไปไปอีกจุดหนึ่งดีกว่า อ้าวเราขึ้นผิดทาง <laughs> นี่ นี่บรรยากาศในเมืองหนองคายเส้นที่ว่าเนาะที่แบบเป็นเส้นเจริญนี่นะคะเห็นไหมเตรียมกระสอบ นี่ป้องกันน้องน้ำกัน
ครับ
สถานการณ์ ตรงนี้คือจะท่วมทุกปีเนาะรถเวลาฝนตกหนักๆนี่นะคะ
เส้นกลางเมืองใหม่ทัวมีแล้ว
นี่
ไหลลงมาครับ
คือเกือบทุกบ้านจะต้องเตรียมรับ
แต่ว่าเยอะนี่ก็เฮ็ดใหม่ละมั้งเนาะใหม่อยู่
อ่ะ ดู อุดอุดไว้ตรงประตูหน้าบ้านเต็มไปหมดเลย
ว่าตรงนี้สักครู่
นะคะ
มีเครื่องสูบอยู่หันนี้ที่เขาออกแล้วบ่
เครื่องเครื่องสูบน้ำอ่ะเหรอ
อยู่แยก มองตลาดนะ
เออ นี่โอ้ยดูพอเห็นนี้แล้วรู้สึกเหมือนกับตื่นเต้นเหมือนน้ำจะท่วมจริงๆเนาะ
ไม่กระทัวมาละเหมือนว่าต้องแหกกระทัว มาหาทัวบ่ลง เครื่องสูบก็สูบ
ค่ะบรรยากาศ
มันเครื่องไร้โตเนาะ
เส้นเส้นนี้ต่ำกว่าเส้นเมื่อกี้นี้นะคะนี่
ตำตำกว่าหลาย
ตรงนู้นก็บ้านนี้ก็มีสองข้างทางเลยคือจะเตรียมแบบ แต่บ้านนี้ไม่เตรียม
การนี้พายุเด้
บ้านนี้ไม่กลัวบ้านนี้กลัว
มันมีพายุ
นี่
จะมีคนอยู่ก็แบบ
โอ้โห
คล้ายๆว่าเขาอาจจะไม่ยังอะนะ
เออไม่มีอะไรเสียหายใช่ไหม
นี่ถ้าพื้นปูนแมนกระเบื้องธรรมดาเขาบ่มีของ
นี่ บ้านที่
ถ้ามีของมีหยังเขาก็กั้นพวกร้านค้า
เออร้านค้านี้
เขาขาดง่าย
เนาะคร่าวๆประมาณนี้การรับรอรับสถานการณ์น้องน้ำอยู่ในเขตอำเภอเมืองนะคะ ที่เราไปดูเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นจุดที่จัดงานลอยกระทงประจำประจำทุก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 ปีเนาะ วัดมีชัยท่านะคะว่าน้ำอยู่ตรงวัดมีชัยท่าเป็นยังไงกันเนาะ ถึงแล้วนะคะวัดวัดมีชัยท่าเนาะ จังหวัดหนองคายนะคะ เรามาดู สถานการณ์น้ำโอ้ฝั่งลาวก็ อันนั้นเขาท่วมบ้านเขาหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ถั่วหมด
รถดูท่วมบ้านเขาหรือเปล่าฝั่งนั้นอะ
ถั่วหมดมีเลยนะ
เวอร์แล้ว
น้ำถึงโลกมันเจ้าน้ำถั่ว
<laughs> ดูบ้านหลังนั้นน่ะ นี่ฝั่งนี้ตรงนี้เหมือนเตี้ยกว่าตรงเมื่อกี้นี้ไหมรถดูตรงนี้ท่วมตรงถึงคานนี้เลย
ตาม ตามก็ได้เมื่อ
เออดูรอยโคลนยังอยู่อยู่เลยรอด
เพิ่งลงเลยนี่
เออ
แต่มันนี่ลงหลายเลยนะ
เมื่อก่อนนี้ท่วมถึงไหนเหรอ
นั่นละมองยืนนั่นละ
ไม่อาจจะตรงโอ้นี่ไง
พี่เด้
ถึงตรงนี้ไหม
พี่เด้หันพี่เด้ โอ้เหลือบ้านเม็ดหนึ่งเขาก็ว่าแมนอยู่เข้าว่าบ้านเม็ดหนึ่งก็หล่น เดี๋ยวมันถ่วมหมดนี่
อ๋อ อ๋อ
ประมาณเม็ดหนึ่งก็หล่นคนนั้นเนาะ
โอ้โหไม่น่าแต่ละบ้านเตรียมเนาะ
โอ้ปลูกเปนอนเย็นดีเลยนี่
ใช่ไหมตรงนี้เนาะ
นั่งตกปลาเหรียญพอ ปลา
เออ
อยู่นี่
เออเนาะโลดมาไหม
เย็นดี
น่าจะมีปลาด้วยนะเพราะมันเย็นน่ะ
แต่ว่า มันเป็นหนามมันแหล้ว
น้ำน้ำต้มเหรอน้ำแบบอะไรนะโคลนนะฮะ
อ๋อดิ น้ำปั่นเป็นอันนั้นไป
ปลายิ่งชอบสิน้ำหมุนๆแบบเนี้ย
เหงื่อแล้วถือไปเลย
อ้าวเหรอ
โอ้เย็นดีขนาดได้หมด
มาหว่านแหไหม
ปูเปนะ
ผูเป
ปูผืนนอนเลยเนาะเป็นบาทได้เลยแต่มัน
ดู ใช่
มีเคสข้างในอย่างดีเลยเอาแฟนผืนมาลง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 
ฮะ ทำไหมทำเป็นห้องจัดสรรไว้ไหมแจกเต็นท์เปนอนคนละอันคนละอันเนาะ เป็นโรงแรมเปไหม
แสดงว่ามือนี้ลงไปหลายเลยเนี่ย แต่เราเมื่อเช้าอยู่พี่แล้วนะ
โอ้นี่ไงนี่เขาเขียนอะไรนี่ สิบสองเมตรสิบเอ็ดเมตรห้าสิบ เขาเขียนระดับเมตรไว้ด้วยระดับน้ำไว้ด้วย
ความเลิกว่า
เออ
โมเมนที่
เราว่าน่าจะใช่นะ
มันโค้งบักเลิกนึงแค่สี่สิบเอ็ดเมตรนะ
คานเหรอมั้งทุนถึง
สองเมตร
โอ้น่าเล่นจังเลยเนาะ น้ำแรงดีเว้ยแต่ว่าสีไม่น่าเล่น โอ้ดูไม่เห็นเท้าเลย
นี่แล้วไปอาบอยู่เขมราฐเนี่ย
<laughs>
ไม่อาบไม่อยู่แล้ว นี่ดิ
ฮะ เออ
สิบเอ็ดเมตรเก้าสิบอะฮะ
สิบมั้ง
เก้าสิบ
เขาเรียกอะไรคือที่วัดระดับน้ำเนาะ
ถึงขั้นวิกฤต ว่าคนเดียว เราจะมี
ไหนตรงนั้นตรงนั้นเนาะไหนเนี่ย
เรายาว
นี่นะคะ
วิกฤตกับหันละหอเรื่องเรื่องกระถ่วงเขาไปในเมืองเลย
<laughs>
อันนี้เฝ้าเฝ้าเฝ้าระวังกระถอน
อุ่นแล้วเฝ้าระวัง
อ้าว ไม่ทำเจ๊กเจ๊กเมนเลย
<laughs>
โลกหายแล้ว
น้ำขึ้นมากเลย
กูเป็นโรค
มันลงแล้วนะคะพี่
เหรอ
ใช่นี่ไงพี่มาดูรอยดิน้ำที่หนูเหยียบนี่เห็นไหม
โอ้
เนี่ยค่ะ นี่เพิ่งลงไปนะนี่
มื้อเช้านี้น่าจะลงหลาย
เมื่อเช้านี้น่าจะเคยท่วมถึงนั่นค่ะ
เพราะนาทีหัน
เหรอ
แรกๆอาจจะบอกว่า
นี่มีร่องรอยของของโคลนนะคะ
ใช่ใช่ขึ้นมาจนถึงบันไดขั้นที่ห้านี่เลยนะ
นี่เมื่อก่อนนี่น่าจะท่วมถึงขั้นนี้ด้วยซ้ำพี่เพราะมันสะอาดผิดปกติ
ปิด
โอ้ลงละ
ปะ
ต้องมาตอนเย็นๆถึงจะสวย
โอ๊ตอ๋อนึกว่าตอนเย็นๆน้ำจะขึ้น
ไม่พอถ้ามาช่วงเย็นๆนะครับก็มานั่งรับประทานอาหารฝั่งนู้นนะแล้วมันจะสวยมากเลย
<laughs> อืม อุ้ยอันนั้นทำไมเอียงโลด หอสูบน้ำนี่เขาตั้งใจเหรอ
มันบ่เปลี่ยนเลยหนามันบ่เปลี่ยน
ไปไปต่อเราไปต่อจุดอื่นเนาะ
มีแค่ยังไง
แพไอ้นั่นไง ที่เราลงไปลอยไอ้กระลอยกระทงไง นี่จุดที่ สมัยก่อนเวลามีงานลอยกระทงนะคะเราก็จะเป็นบันไดลงไปเนาะ
เอาเบียด
ฮะ
นั่นแหละมือหัวแตกเลย
นั่นแหละ เราอุตส่าห์ค่อยๆเดินแล้วกลัวเราลื่น โอ้ลื่นจริงๆนะเนี่ย ไม่น่าเดินลุยน้ำมาเลย อะไรนะ
ระดับเพื่อน
อ๋อเตือนภัยน้ำท่วมนี่
สิบเอ็ดเมตร
ธงเหลืองธงเหลือง
ความเขียวสิบเอ็ดเมตร ปกติ ต้องเหลืองสิบเอ็ดถึงสิบสองเมตรช่องว่างไข่
เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเนาะเพราะธงเหลือง
สิบสองเมตรนี่หล่นเลยว่ะ
ฮะ
สิบสองเมตรนี่หล่นเลย สิบสองเมตรนี่คือหล่นตลิ่งเลยนะ
ใช่ แพ โอ้ยมีเรือด้วยโลดเขาเอาเรือมาผูกไว้ข้างแพด้วย แพเขาแข็งแรงดีเนาะดูดิ โอ้โห
แข็งแรงกับสูน้ำไม่ได้นะหรือกินวัด
ไป ไปในนี้สถานการณ์ที่ อัปเดตล่าสุดของอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอำเภออื่นๆกันดีกว่า เอาเลยไปอีกนิดนึงไหมโลดนี่นะคะจุดจุดอันนี้เรียกโพนสาท่าบ่อโน่นน้ำโขง ล้นเข้ามาแล้วตรงนี้เป็นจุดน่าจะเป็นจุดเตี้ยสุดในท่าบ่อเนาะดูระดับน้ำข้างในกับน้ำข้างนอกเท่ากันแล้วตรงนี้คืออดีตอดีตเป็นป่าพริกนะคะปลูกพริกเนาะ
เก็บยาสูบ
พริกยาสูบด้วยเหรอเนาะ นี่ดู มีเนินตรงนั้นนิดเดียวที่กั้นน้ำอยู่นะคะแต่ว่าน้ำก็ล้นมาเนาะล้นเข้ามาในเขต เขตที่เขาปลูกผักกัน
ตัวฟังนี่ละฟังข้างนี่ฟังทางขวามือบ่ถ่วง
นี่ ฮะ ฝั่งขวามือเออก็เรามีถนนเป็นถนนพนังถนนชลประทานเนาะเขาเรียกถนนอะไรนะเป็นถนนถนนทำเป็นเขื่อนอะ แต่ว่านี่นะคะน้ำโขง
เริ่มลง
เนาะถ้ามัน นี่ขนาดเริ่มลงนะยังยังท่วมเลยอะยังเสมอกันแล้วอะข้างในกับข้างนอกอะ
ฝนบ่ตกมาสิตก
อืมไปไปดูสถาน
หาเบิ่งเพื่อน
สถานีถัดไปของเราว่า จุดไหนในหนองคายตอนนี้จะรู้เลยว่าจุดไหนในหนองคายที่ น้ำต่ำสุดเนาะเอ้ยไม่ใช่ดินอะไรนะตลิ่งต่ำสุดนะคะ ไป
ดอกบ่ดอกแห้งเลยนี่
อุ้ยดูดูถังอะไรอะถังอะไรลอยลอยสีน้ำเงิน
คนคน
ใช่เหรอ
มีรถอยู่กับคันนี้นี่
เออเขามาทำอะไรอะ มีรถอีกคันหนึ่งด้วย อุ้ยอุ้ย
เออถึงแล้วครับเครื่อง
ไปดู ว้าวอากาศดีจังเลย ดูเก้าสองเก้าก็ถึงน้ำแล้ว อ๋อแสดงว่าเคยท่วมถึงนี่ ถึงนี่นี่เนาะท่วมนี่เกือบเกือบท่วมตลิ่งอยู่นะโลดดูดิ หญ้าตายหมดเลย อืม น้ำแรงดีจังเลย เย็นดีเนาะ
โอ้ลงไปหลายเลยเนาะ
เออ เรามายืนร่มๆก่อนเรากลัวแดด นี่น้ำเกือบท่วมตลิ่ง อืมดูฝั่งลาวสิ เราจะซูมดูจะได้ซูมได้ขนาดไหนเหรอ
ลงสองมือ
ถ้าฝนตกอีกก็มีสิทธิ์เนาะพายุเข้าอีกลูกหนึ่งเนี่ย
แต่ตกเหนือแค่เหนือผม
ดูพวกกิ่งไม้ซากกอไม้ลอยมาเต็มเลย อืมดูฝั่งนั้น ก็ท่วมเยอะเหมือนกันเนาะ โอ้โอ้โอ้ยซูมเยอะเกินไป นี่นะคะเนาะ นี่ โห ฝั่งเขาก็เกือบท่วมฝั่งเราก็เกือบท่วม นี่ค่ะ บรรยากาศล่าสุด ของ น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายนะคะ ไปไปดู จุดอื่นๆเออลืมบอกว่าตรงนี้ก็คือยังเป็นโพนสาอยู่นะคะเป็นอำเภอโพนสาเอ่อตำบลโพนสาเนาะอำเภอท่าบ่อ โอเคไป let's go มาถึงแล้วค่ะอำเภอศรีเชียงใหม่นี่มีพระพุทธรูป หน้าปกเนาะ
เท้าในบอสินะ
ฮะอะไรนะ นี่นะคะ สถานการณ์น้ำที่อำเภอศรีเชียงใหม่ฝั่งตรงข้ามก็คือนครหลวงเวียงจันทน์จันทน์จันทน์
เนี่ยประกันง่อยทั้งตึกนะ
ประกันงอยทั้งตึก
เฮ็ดหัวปนอย
<laughs> ไปโทรเรียกประกันมา นี่นะคะพญานาค อีกสัญลักษณ์แลนด์มาร์คหนึ่งนะคะที่หนองที่อำเภอศรีเชียงใหม่เนาะ
มันเป็นตัวนี้นะก็ถ่ายกัน
นี่ เนาะมันจะเหมือนมีเขียวๆด้วยนะ
แม่นมีหลายตัวบ่
เออเขาทำหลายจุดเหรอเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้หนามัน
ย้อนแสงอ่ะ นี่น้ำดูน้ำดีกว่าเราสนใจน้ำกันดีกว่า โอ้โหไหลแรงมากเลย โอ้โหยอดใบไม้ที่มันเน่านี่แสดงว่าน้ำเคยท่วมถึง ยอดมันเนาะ โอ้ดูน้ำ
จะมาทราบเงินทราบเลย เมื่อบานบ่กระโดดลงนี่โดด
แล้วก็ไหลไปออก
มาคงเกียมมับพอได้อุบล เมื่อบานพอดี
อืดอยู่ที่นั่นพอดีใช่ไหม
แล้วกระตุกกันหนึ่งร้อยน่องน่องน่องเหมือน
<laughs>
หอดอยู่เลยนี่ จักมือว่าเดี๋ยว
เดือนหนึ่ง
โอ้บ่ถึงมันเร็วอยู่เลยนี่ข้าวเดียว พออาทิตย์
เธอคงจะโดนจระเข้ง่าไปตรงใดตรงหนึ่งอ่ะ
มันมี เห็นหน้าครับเลยแบบ
ขาเปื่อย
ไปแหกิน
เธอต้องมีกระติกน้ำกินกับอะไรนะกับอาหารแห้งไปด้วยใช่ไหมพกเนื้อแห้งใส่กระเป๋าไปบ่
มามาล่างหนึ่งเลย
เธอดูดิโอ้อยู่ที่นี่ขึ้นสูง ปาด
โอ้เดี๋ยวหอดตัว
เออขึ้นถึงตรงนี้เลยนี่
เอามือน่ะมันล้นนึงว่ะ
ฮะ
มาเอาไก่นั่น
อ๋อ
สองสามมือก่อน
ล้นที่อำเภอศรีเชียงใหม่นี่เนาะนี่เคยท่วมถึงตรงนี้เนาะนี่นี่นี่
เหลือเมตรหนึ่งคือกัน แต่ว่ามันหล่นกับคลองนะมันต่ำลงไปเด้
ไหน
ถนนใหญ่มันต่ำเด้
เออ
มันหล่นเข้าไปในคลองเราทะลุออกคุณนะ
เธอดูดิขี้ตมขึ้นมาเยอะเลยนี่
ใช่ครับ
เฮ้ยเธออยากได้ทรายอยู่ไม่ใช่เหรอไปเอากระสอบมากอกดิ
เอาไกลโพด
<laughs> โอ้โหดูข้างใน ว้ายลูก เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ลืมเดินเดินลืมดูตายแล้วล้างขาก่อน โอ้ยเธอดูทรายมีเกล็ดขาวๆเงาแวบแวบแวบด้วยนะ
เก็บนะ
ดูดิมองไปสะท้อนแวบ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 เลย ไปล่อนทรายหาทองกัน อืม เมื่อก่อนนี้จะมีโรงแรมโรงแรมดังๆอยู่เวียงจันทน์น่ะน่าจะเป็นโรงแรมนู้นเนาะ
ไม่หน่อยดิ
เมื่อ เมื่อก่อนเป็นตึกเดียวใหญ่ๆสูงๆตอนนี้ก็ขึ้นหลายตึกเลยอ่ะ
นี่ที่เลย
ฮะ
อันนี้ต้องเล่นตามไปตอนหน่อยๆนั่นแหละ
ใช่เหรอมีปรับปรุงเนี่ยเหรอน้อยๆนิสัย น้อยๆเดี๋ยวดูซูมดูดิ
ตาลูกว่ะ
ไม่ใช่หรอก
กูมั้ง ไม่เรียบเลย
เออ
ตั้งเลยเหรอ
น่าจะใช่ที่มีเทคอยู่บนโรงแรมอ่ะ
ดาดป่าหรือเรื่องจริง
ใช่ใช่ นี่
ไปอ่านมึงประวัติมันเกิดอะไร
นครหลวงเวียงจันทร์ โหพอซูมมาปุ๊บภาพมันสั่นเนาะ แต่ว่าน้ำโขงนะคะ สีแดงแป๊ดเลย ตอนนี้ก็ห่างตลิ่งประมาณ สามสี่ เมตรนะคะห่างพื้นเนาะ ที่เราดู ประมาณสี่เมตรได้ ด้วยความว่าน้ำลงไปสองวันแล้ว โอ้ปล่อยปลากันเหรอคะ ปลาอะไรเอ่ย ปลาดุก <laughs> โอ้กับปลาไหล
ปลาไหล
โอ้น้ำแรงมากเลย นะคะเราไปดูเขานิทูลไปไหนแล้วเนี่ย ไปอ่านประวัติที่ไหนเนาะ โอ้นั่นไง มีหลักศิลาจารึกประวัติศาสตร์ด้วย ถึงแล้วสีเชียงใหม่ ว่าอย่างไร เธออ่านออกไหมล่ะวิทูล
แล้วก็เขียนก่อนเนี่ยภาษาลาว
เขาเขียนภาษาเหมือนภาษาภาคเหนือเลยอ่ะ ภาษาล้านนาเหรอเขาเรียก
ประวัติแต่ข้าว
สรุปให้ฟังหน่อยสิ
ข้าวเป็นเบา
ข่าวเป็นเบา ขบวนขันหมากพร้าว
เป็นเมืองเก่าเด้สมัยก่อนที่จริง
เออ
แต่ข้าวสงคราม
ประวัติว่าทำไมเป็นเมืองพันพร้าวเนาะ ขบวนขันหมากพร้าวรอต้อนรับอยู่บริเวณนี้อ๋อเอามะพร้าวมารอต้อนรับช้างเหรอ สวนส่วนชาวเชียงใหม่บริวารของเจ้าหญิงยอดคำทิพย์
มาเกี่ยวกับสร้างนะ
ที่ตาม เสด็จจากเชียงใหม่มาจำนวนมาก พระองค์จึงแยกให้ผู้ชายที่อยู่บ้าน หัวซวยซวยหมายถึงผู้ชายอ๋อ
ผีหลอกคนเหรอ
ปัจจุบันเข้าใจ ผิดกลายเป็นบ้านหัวทรายผู้หญิงให้อยู่ที่บ้านกองนาง
กองนางที่ไม่เป็นผู้หญิงแต่ไม่เป็นไม่เป็นนางแล้วเอาผู้หญิงไปทิมไป
ใช่ ทำไมต้องแยกผู้หญิงผู้ชายด้วยเนาะ
อยากมีลูกหลายเนาะ
ต่อมาชาวเชียงใหม่เหล่านี้อาศัยอยู่ฝั่งซ้ายของแม่โขง ซึ่งเป็นกำลังสำคัญ
เอามาอ่านรัดเด้คูณนาแท้ตอนนี้นาสอง
ฮะ เอาจริงเหรอเออหวานนี่มันหน้าสอง
มีสี่นา
อืม
มันก็ส่งงานยากอยู่เนาะ
ก็เป็นภาษาที่แบบ
ภาษาไทยแต่บ้านเขียนคืออยู่ที่เอเอเอยังเกาะ
ฮะ
ที่เถียงกันอยู่อัน หยัง
ไอสะพานนั่นใช่ไหม
กายบอกอยู่อัน
เออสกายวอล์ก
อิหยังเกาะ เมื่อเลย
นี่พญานาคแลนด์มาร์คของศรีเชียงใหม่เนาะถ่ายตรงนี้ถึงไม่ย้อนแสง
คือจังว่าเป็นตัวนี้ก็ถ่ายดี
อะไร เนาะเราก็ว่าเหมือนมี
เขาถ่ายมาก็ยังเป็นสี นี่นาเลย ประวัติเมืองพานพร้าว
เอานี่มันขึ้นเมืองผ่านพร้าวเหรอ วายรถ เกือบล้ม
พานพร้าวเป็นที่ตั้งอำเภอศรีเชียงใหม่
อ่ะให้เธออ่านแล้วเธอค่อยมาสรุปให้เราฟังนะ
หนองคาย
นี่บรรยากาศโดยรอบ
เดิมเป็นส่วนหนึ่ง
อ๋อ เขามีตึกใหม่อยู่ตรงนู้น อืมนครหลวงเวียงจันทร์ ที่ชมได้จากฝั่งไทยเนาะ เสาไฟพญานาค
ตาย
ฮะ
ตาย
บรรยากาศ
ไม่กลัวเลยสามสี่หมื่นเลย เสียใส่บ้านสองพันสองร้อย แต่ข้าวกี่บาทนะ
บ้าอะไร
เข้าไปปล่อยว่าไง
อะไรใช่เขาปล่อยปลาเมื่อกี้นี้
อ๋อพญานาคกำลังออกมา
ไป <laughs> เป็นไม้เหรอโรด หรือปูน
พลาสติกมั้ง
โอ้กระเบื้องเหมือนกระเบื้องเลย นี่นะคะโอเคไป สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้เนาะในการมารีวิวเช็คสถานการณ์แม่น้ำโขงนะคะที่จังหวัดหนองคายเนาะ ไล่จากอำเภอเมืองมาท่าบ่อมาศรีเชียงใหม่เลยนะคะ
โอ้มาถ่ายเลยพี่
ไหน
ขาว
เราถ่ายแล้วตอนเรามาเมื่อกี้นี้แต่ว่าถ่ายไม่ชัดปิดคลิปเลยรอด
สำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายนานแล้วลืมหมดแล้ว
<laughs> บาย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 ดิ บายบายดิ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ